สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งจะมาแต่งตัวฟรีศูนย์ Robux ทั้งหมด สิบสอง ชุด มีทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงบอกเลยว่าเป็นของใหม่ล่าสุดนะคะ จากไอเทมที่แป้งสอนรับของฟรีไป การันตีเลยบอกเลยว่าสวยและเท่ทุกชุดเลยค่ะ ชุดแรกนะคะจะเป็นชุดน้องผู้ชายนะคะ บอกเลยว่าหน้ากากอันนี้มาจาก Cartoon Network นั่นเองน้องๆคนไหนไปรับเร็วบ้าง ส่วนใครนะคะที่ยังไม่ไปรับรีบเลยนะคะน้องๆเดี๋ยวมันจะหมดเขต ไปดูกันค่ะว่าใส่อะไรบ้าง และนี่นะคะที่พี่แป้งใส่มาบอกเลยว่าศูนย์ Robux ทั้งชุดน้องๆสามารถไปแต่งตามพี่แป้งได้นะคะผ้าคลุมอันนี้ก็เท่บอกเลยว่าของมันต้องมี ชุดต่อไปนะคะจะเป็นชุดน้องผู้หญิงนั่นเองจะมาในธีมหวานๆค่ะ และเสื้อผ้านะคะ ของประดับต่างๆ มาจาก map บาร์บี้นั่นเอง ส่วนน้องคนไหนที่ไม่ได้ไปเล่น map บาร์บี้ไม่ต้องเสียใจนะคะ พี่แป้งมีอีกหลายชุดค่ะ และนี่นะคะคือสิ่งที่พี่แป้งใส่น้องเห็น สี่สิบ Robux ไหมมาจาก map Tommy Play ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะมันเป็นของฟรี เอาไปแต่งตามกันได้เลยค่ะทุกคน ชุดต่อไปนะคะจะเป็นชุดน้องผู้ชายบอกเลยว่าเรารับหัวอีแรงมาแล้วนะ เราก็ต้องแต่งสีไม่งั้นตกเทรนแย่เลย และนี่นะคะคือสิ่งที่พี่แป้งใส่อยู่นะคะ สิบ Robux ขอโปรโมทชุดตัวเองหน่อยนะคะ เสื้อกับกางเกงนะคะ เป็นโครงกระดูกสีทองน้องๆคนไหนอยากได้สามารถไปซื้อในกลุ่มพี่แป้งได้เลยค่ะ น้องๆสามารถแต่งตามนี้ได้เลยนะ ออร่าจะหมดเขตแล้วเด้อ แน่นอนว่าเราได้ปีกผีเสื้อมาเราก็ต้องจับคู่กับชุดเสื้อผ้าฟรีของเราเหมือนกันบอกเลยว่าสวยมากๆน้องๆคนไหนที่ชอบเสื้อผ้าสีสันสดใสนะคะ ที่นอกจากสีชมพูน้องๆก็ต้องมาแต่งตามพี่แป้งกันแล้วเร่ เห็น เจ็ดสิบ Robux ไม่ต้องตกใจนะคะน้องๆจำ map Twilight ได้ไหมที่เขาแจกทรงผมตอนนี้เขาไม่แจกแล้วนะคะ แต่นำมา resell และขายเป็น เจ็ดสิบ Robux แทนค่ะ และของบางชิ้นนะคะ ได้หมดเขตไปแล้วเรียบร้อย และชุดน้องผู้ชายชุดต่อไปนะคะน้องๆจำได้ไหมที่พี่แป้งเพิ่งสอนไปแบบแบบเลยที่เป็นกระเป๋าจากหนังเรื่องนินจาเต่า บอกเลยว่าเราก็ต้องเป็นเต่าตลอดไปนะคะ ใครชอบสีเขียวก็ต้องจัดแล้วค่ะชุดนี้ แน่นอนว่าชุดนี้ก็ต้องศูนย์ Robux แน่นอนนะคะพี่แป้งไม่แน่ใจว่าหมวกเต่าเนี่ยมันหมดเขตไปแล้วหรือยังนะคะน้องๆแต่กระเป๋ากระดองเต่าเนี่ยยังสามารถรับได้อยู่นะคะ บอกเลยว่าทำง่ายมากๆ เดี๋ยวจะหมดเขตรีบไปทำค่ะ ชุดน้องผู้หญิงสุดน่ารักมาอีกแล้วค่ะ มันจะเป็นแนวแบบเรียบๆนะคะน้องๆ คนไหนมีไอเทมตามนี้ก็สามารถแต่งตามพี่แป้งได้เลยนะ เพราะมันก็ดูสดใสออกหวานๆนิดนึง ที่น้องๆเห็นว่า หนึ่งร้อย Robux ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เพราะผมทรงนี้มาจาก map Twilight เหมือนกัน เขาได้ทำการนะคะ ปิดการแจกฟรีไปแล้วเรียบร้อย และนำมาขาย resell คือ หนึ่งร้อย Robux ของบางชิ้นยังสามารถรับได้อยู่รีบไปทำนะคะ ก่อนที่มันจะหมดเขต และชุดผู้ชายชุดนี้น้องๆคนไหนไม่แต่งตามพี่แป้งบอกเลยว่าโคตรพลาดเพราะพี่แป้งเพิ่งสอนรับของฟรีจากแบบแบบนี้ไปทั้งหมด แปด ชิ้น สามารถเอามาแต่งตามนี้ได้เลยนะคะน้องๆอ่ะเราไปดูกันค่ะว่าพี่แป้งใส่อะไรบ้างนะคะในชุดนี้ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเท่ขนาดนี้แค่ศูนย์ Robux เท่านั้นไม่ว่าจะเป็นผ้าปิดปากนะคะหูฟังที่เป็นแว่นกระเป๋าก็อดซิลล่าปีกเปิกอะไรอย่างนี้นะคะน้องๆแต่ปีกหมดเขตแล้วนะคะ ไม่สามารถไปรับได้แต่ของชิ้นอื่นรีบไปรับเลย แน่นอนว่าน้องๆทุกคนน่าจะมีชุดนี้กันอยู่แล้วนะคะ กับปีกผีเสื้อจาก map ซันซิลไม่น่าพลาดเลยใช่ไหม และชุดนี้นะคะเพียงศูนย์ Robux เท่านั้นหมวกกระต่ายได้หมดเขตไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่บางชิ้นเนี่ยยังไม่หมดเขตอยากให้น้องรีบไปทำกันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีของตามนี้ โอ้โหบอกเลยว่าเราได้หัวจิงโจ้มาแล้วเราก็ต้องแต่งตัวกันสักหน่อยบอกเลยว่าชุดนี้มันค่อนข้างที่จะเท่และมันก็แปลกๆดีนะน้องๆชอบไหมหากชอบคอมเมนต์บอกพี่แป้งที ใครจะไปเชื่อว่าชุดนี้มันแค่ศูนย์ Robux เท่านั้นดูที่พี่แป้งใส่นะคะน้องๆบอกเลยว่าออร่าอยากให้รีบไปทำเดี๋ยวมันจะหมดเขตแล้วมันจะ resell ขายเป็น Robux เด้อทุกคนไปทำกันเถอะโอ้โหน้องๆผู้หญิงก็คงเสียใจว่าเฮ้ยพี่แป้งทำไมไม่ทำชุดหวานๆบ้างบอกเลยว่านี้หวานจนน้ำตาลขึ้นเลยนะน้องๆใครนะคะที่มี item ตามนี้สามารถแต่งตามพี่แป้งได้เลยใครที่ยังไม่รู้ว่าใส่อะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะคือ item ที่แป้งใส่เห็นร้อยสี่สิบไม่ต้องตกใจนะคะน้องๆเพราะของบางชิ้นเนี่ยพี่แป้งนะคะรับมาตั้งแต่มันยังฟรีอยู่และตอนนี้มันได้เอามา resell แล้วเรียบร้อยใครที่มีแต่งตามเลยจ้าและชุดนี้นะคะจะเป็นชุดสีทองดำนะคะขอโปรโมทเสื้อหน่อยนะคะเป็นเสื้อของพี่แป้งเองซึ่งเป็นลายโครงกระดูกสีทองเขียนแป้งชมนะคะไม่ว่าจะเป็นใต้เท้าหรือหลังเสื้อสามารถไปซื้อได้ในกลุ่มของพี่แป้งนะคะขายถูกๆเองและนี่นะคะคือสิ่งที่พี่แป้งใส่นะคะคือสิบ Robux เท่านั้นเพราะเป็นราคาเสื้อนอกนั้นเป็นของฟรีหมดเลยค่ะแต่ปีกสีทองไม่สามารถรับได้แล้วนะแต่ของชิ้นอื่นยังสามารถรับได้อยู่ค่ะไปทำกันได้เลยเด้อแน่นอนว่ากระแสบาร์บี้ดังขนาดนี้นะคะเนื่องในวันเกิดพี่แป้งนะคะพี่แป้งก็เลยได้ทำชุดบาร์บี้ออกมาน้องๆคนไหนที่อยากได้นะคะสามารถไปซื้อได้ในกลุ่มของพี่แป้งได้เลยซึ่งพี่แป้งนะคะขายจำกัดแค่หนึ่งร้อยตัวเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะคะพี่แป้งไม่นำมารีขายอีกแล้วนะสามารถไปซื้อได้เลยค่ะใครอยากเป็นบาร์บี้ใครอยากเป็นบาร์บี้ก็ต้องแต่งตามชุดนี้เลยค่ะพี่แป้งจะให้ดูนะคะว่าพี่แป้งใส่อะไรบ้างใครนะคะที่เล่นแบบบาร์บี้มาบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะมีทั้งชุดบาร์บี้แล้วก็ของบาร์บี้ก็ต้องแต่งตามพี่แป้งแล้วแหละเพราะทั้งชุดนี้เพียงแค่สิบ Robux เท่านั้นเพราะนอกนั้นเป็นของฟรีหมดเลยพี่แป้งอยากจะบอกน้องๆนะคะว่าของฟรีบางชิ้นเนี่ยเขาไม่ได้แจกแล้วนะคะหากน้องๆเห็นว่าพี่แป้งทำคลิปสอนรับของฟรีแล้วเห็นว่าเฮ้ยมันมีโรบง Robux เนี่ยอยากจะบอกน้องๆว่าพี่แป้งพาน้องๆไปรับเป็นของฟรีมาแล้วนะคะและตอนนี้ได้ถูกนำมา resell ขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่าว่าพี่แป้งเลยนะ ซึ่งพี่แป้งก็อยากให้น้องๆนะคะเวลาพี่แป้งมาทำสอนรับของฟรีหรืออะไรก็ตามน้องๆต้องรีบเข้ามาดูและรีบทำอย่าดองคลิปแชร์ไปบอกเพื่อนๆด้วยไม่งั้นพอมันหมดเขตแล้วน้องก็จะมาว่าพี่แป้งว่าเอ้ยทำไมมันหมดเขตแล้วรับไม่ได้นั่นนี่แต่คือพี่แป้งลงคลิปไปประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนแล้วน้องเพิ่งมาดูไงอยากให้น้องๆนะคะช่วยกระจายข่าวบอกเพื่อนๆด้วยนะคะว่าพี่แป้งมาสอนทำของฟรีชิ้นนี้ชิ้นนี้ด้วยนะ